สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องทาง YouTube Facebook นะครับ วันนี้นั่งไลฟ์สดอยู่ที่ บ้านพักที่ รัชดาภิเษกหน้าศาลแพ่งศาลอาญานะฮะ นะครับวันนี้เราอาจจะคุยกันไม่ได้นานมีเพื่อนมาเยี่ยม <coughs> นะครับวันนี้ก็ไปออกรายการช่อง 3นะครับหนุ่มกรรชัยก็โทรมาฉุกเฉินฮะ คดีทางการแพทย์ก็ไปช่วยเขาสักหน่อย ปกติช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ออกรายการแล้วเมื่อสักครู่นี้ก็ให้สัมภาษณ์ Bright TV ไป น้องๆนักข่าวก็มาสอบถามเกี่ยวกับเรื่อง ไฟช็อตเด็กตายนะฮะ นะครับก็ สบายๆนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราอยู่กันไม่นานอาจจะสัก 3-40 นาที นะครับทาง Facebook ตอนนี้มาเท่าไหร่แล้วครับดูสิครับ141 คน นะครับ141 คนนะ YouTube มา52แล้วเดี๋ยวกำลังมานะครับ นะฮะตอนนี้ YouTube มันก็มีคนดูพอๆกับ Facebook แล้วนะครับ ก็เห็นบอกว่า YouTube ภาพคมชัดกว่านะฮะแต่บางคนก็ถนัด Facebook ก็แล้วแต่นะฮะ ชอบอะไรก็ตามนั้นนะฮะ คนเราไม่จำเป็นต้องชอบเหมือนกันนะฮะ ถ้าเราชอบเหมือนกันเนี่ยมันจะยุ่งนะเราก็จะไปได้เมียคนเดียวกันจะผัดกันใช้บริการก็ไม่ได้มันผิดศีลธรรม นะครับเพราะนั้นก็ ชอบอะไรไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน นะครับบางคนก็ชอบขาวบางคนก็ชอบดำ บางคนก็ชอบกระเทย ใครชอบกระเทยยกมือขึ้นครับเดี๋ยวมีรางวัลให้แจกสร้อยแจกอะไรนะฮะ นะบางคนก็ชอบตุ๊ด ทอมดี้นะครับเอาสวัสดีปู่มหามุนี นะไม่เห็นหน้าหลายวันนะนึกว่าติดคุกไปแล้ว <laughs> นะปู่นี่พันธมิตรผมเลยนะ สายเวทมนต์เลยครับสักยงสักยันต์เนี่ย นะครับนะสวัสดีขอบคุณมากครับปู่มหามุนีครับคิดถึงมากเลยหายไปนานเนี่ย นึกว่าโดนอุ้มไปแล้วนะครับก็เป็นพันธมิตรเรานะแต่นั่นเขาสายพวกเวทมนต์สักยันต์ นะครับทำสักยงสักยันต์อะไรต่างๆนะฮะใครอยากจะสัก ใครอยากจะยันก็ไปสักยันได้แต่อย่าไปเอาเท้าไปยันปู่แล้วกันสงสารแกนะครับเดี๋ยวจะไม่มีพวกอยู่นะฮะ ก็สวัสดีทุกๆคนนะฮะเอ่ยชื่อกันไม่ไหวมันเยอะเหลือเกิน นะครับนะ <coughs> ตอนนี้ Facebook มาเท่าไหร่200 กว่าแล้ว นะครับ YouTube มา70 กว่า นะเข้ามาก็แชร์เลยขอบคุณมากครับ นะลุงตู่เข้ามายังครับสวัสดีลุงตู่ยังไม่เข้านะ บิ๊กป้อมล่ะอ๋อยังช่วงนี้แกหงุดหงิดครับนะวันนี้แกหงุดหงิดผมตามข่าวคนชอบถามอยู่ว่า นะลุงป้อม ได้ข่าวว่ารวยที่สุดในเอเชียจริงไหม เห็นก็บอกว่าลุงป้อมมีเงินอยู่ที่สิงคโปร์จริงไหมลุงป้อมแบบไงของขึ้นเลยเพี้ย นะ เห็นนะวันนี้ข่าวเขาบอกมีเพี้ยไม่รู้ใครโดนบ้องหูไปหรือเปล่าชอบถามคำถามเนี่ย นะครับ เรื่องเยอะแยะมีไม่ถามลุงป้อมผลงานแกเยอะแยะ ชอบถามเรื่องสองเรื่องหนึ่ง เรื่องนาฬิกาชอบถามอย่างนั้นน่ะทำไมมีเยอะจัง แกก็บอกแล้วว่ายืมเพื่อนมาแล้วก็คืนเพื่อนไปแล้วแล้วอีกอย่างเพื่อนก็ตายไปแล้วเนี่ยก็ชอบถามอย่างนั้นน่ะ เรื่องบิ๊กโจ๊กก็ถามอีกว่าบิ๊กโจ๊กไปไหน จะตอบได้ยังไงล่ะครับต้องไปถามโจ๊กดูนะครับตอนนี้ถามอีกแล้วครับลุงป้อม นะเว็บไซต์ฝรั่งบอกว่าลุงเนี่ยโอ้โหรวยที่สุดในเอเชียลุงก็บอกไม่จริง ใส่ร้ายลุง นะครับลุงก็ทำมาหากินตามปกติ ดูแลแขกด้วย <coughs> นะครับ นะฮะแกไม่ได้มีเงินมากมายก่ายกองอะไรขนาดนั้น นะครับนะฮะลุงป้อมแกไม่ได้รวยหรอก นะนาฬิกาอาจจะเป็นเรือนละล้านก็แกก็ไม่แหละยืมเพื่อนมานะครับผมนี่สร้อยนี่ก็ยืมเพื่อนมานะ นะครับ ยืมเพื่อนมาแล้วก็เพื่อนก็ตายแล้วเหมือนกันฮะนะครับนะส่วนแหวนนี่ก็ยืมมาเหมือนกัน ไม่มีอะไรนะครับเราอย่าไปใส่ร้ายลุงป้อม นะครับนะความจริงแกเป็นคนตลกนะลุงตู่ก็เป็นคนตลกอารมณ์ดี นะครับผลงานก็เยอะนะสองคนนี้นะฮะ นะอันนี้เราก็เริ่มวันนี้ลุงตู่ก็โมโหอีกครับ ลุงป้อมก็โมโห ลุงตู่โมโหบอกรู้ได้ไงจะแจกคนละ 1,500 ไปเที่ยวเนี่ย ใครปล่อยข่าวรั่ววะปิดกันให้แซดเลยทั่วโซเชียลเลย นะครับเนี่ยยังไงลุงถ้าเกิดว่าจะแจก 1,500 ยังไงอย่าลืมผมนะครับผมก็เสียภาษีครบนะครับ ผมจะไปเที่ยวตลาดรองจังหวัดรองนะไปสิงห์บุรีอ่างทองจะได้เที่ยวกันให้สบายกันแหละ นะครับ เห็นได้ข่าวว่านโยบายของลุงเนี่ย นะครับนะท่านสมคิด ท่านมีนโยบายดีกระตุ้นเศรษฐกิจก็แจกกันคนละ 1,500 ไปเที่ยวนะ ก็ฝากลุงตู่นิดนะครับ อย่าลืมจ่ายค่าโง่ให้กับทางโฮปเวลด้วยนะ 12,000 ล้านเนี่ย เห็นได้ข่าววันนี้เขาผมติดตามข่าวนะจริงเท็จไงไม่รู้นะบวกดอกเบี้ยเป็น10 ปีนี่รวมแล้วเท่าไหร่นะครับ 58,000 ล้านโอ้โห เอาที่ไหนกันวะเนี่ย นะ FC ตกลงว่าไงทุกท่านเนี่ยเราเป็นคนไทยเนี่ยตกลง 58,000 ล้านเนี่ยจะเอาที่ไหนไปจ่ายให้เขานะโฮปเวลเนี่ย ฮะ การรถไฟก็บอกว่าอะไรเนี่ย <laughs> ไม่มีปัญญาจ่าย รัฐบาลจะ เขาเรียกอะไร subsidy ก็ไม่รู้จะไปเงินที่ไหนมา subsidy เนี่ยก็มีทางเดียวครับ ต้องเก็บภาษีหนักขึ้น แล้วคนลำบากใครก็พวกผมนี่แหละ นะอยู่ใน 1% นี่ต้องเสียภาษีเนี่ย ใครมีเงินฝาก4 ล้านขึ้นไปก็เป็นไงดอกเบี้ยเกินปีละ 20,000 ก็โดนอีก 15% ทั้งๆที่เวลาเนี่ยผมรับจ้างเนี่ย นะผมเป็นลูกจ้างรับเงินเดือนก็โดนหักหน้าที่จ่าย นะเป็นกรรมการบริษัทผมเป็นนะก็โดนเป็นผู้ถือหุ้นได้รับเงินปันผลมาก็เสียภาษีอีกซื้อสินค้าก็โดนแวต นะได้เงินได้ทองค่าจ้างค่าที่ปรึกษาไปเดินสายออกทีวีมาได้เงินมาก็ เสียภาษีหักหน้าที่จ่ายเอาเงินมาฝากแบงค์ได้ดอกเบี้ยเสียภาษีอีกโอ้โห ชาตินี้ นะอยากจะถามตัวเองว่าเกิดเป็นคนไทยเนี่ยมันได้อะไรจากแผ่นดินมั้งเนี่ย นะเสียมันทุกอย่างเลย นะครับ นะฮะอันนี้ก็คือปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นนะอันนี้ก็คุยกันมันๆก่อนนะครับเริ่มต้น ทางพี่น้องทาง Facebook YouTube สัญญาณชัดไหมช่วยแจ้งด้วย นะครับนี่วันนี้ก็เรื่องแรกสบายๆ เรื่องต่อไปครับโอ้โหอันนี้ข่าวใหญ่ไม่พูดไม่ได้เลย เป็นยังไงครับวันนี้กกต.หน้าเป็นไงแหก นะหมอไม่รับเย็บเลยเป็นไงฮะ กกต.วันนี้หน้าแหกยื่นคำร้องไป ยังศาลรัฐธรรมนูญนะให้ช่วยตีความวินิจฉัยว่าตกลงแล้วกกต. 7 คนเนี่ย นะจะใช้สูตรไหนในการคำนวณสสปาร์ตี้ลิสต์นะทุกวันนี้เลือกตั้งมาตั้งนานแล้ว นะก็ยังไม่รู้เลยว่าแต่ละพรรคเนี่ย ได้สสปาร์ตี้ลิสต์กี่คน เป็นประเทศเดียวในโลกที่ว่าเลือกตั้งเสร็จไปตั้งนานแล้วยังไม่สามารถจะคำนวณได้ว่าสสปาร์ตี้ลิสต์จะได้กี่คน นะแสดงให้เห็นว่ารัฐธรรมนูญของเราที่ไปลอกเยอรมันมาเนี่ยเขาเรียกว่า รัฐธรรมนูญฉบับเขาเรียกฉบับพิสดาร วิธีการคำนวณก็เขาวงกต นะแล้วจะบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ดีได้ไงขนาดกกต.ซึ่งเป็นอดีตผู้พิพากษาอดีตทูตนะครับเป็นผู้ทรงคุณวุฒิยังไม่กล้านะครับว่าจะคำนวณจำนวนสสปาร์ตี้ลิสต์อย่างไรนะยังไม่กล้าเลย นะขนาดมีความรู้ขนาดนั้นยังไม่กล้าเลยกลัวติดคุกกันเป็นแถว นะครับไม่กล้าจะใช้สูตรนั้นสูตรนี้ตกลงจะเอา 70,000 คนต่อสส1คนหรือจะเอา 30,000 ต่อสส1คนยังไม่กล้าคำนวณครับส่งศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญก็ตัดสินมาแล้ว นะมันอยู่ในอำนาจหน้าที่ของกกต.นะคุณก็จัดการไม่ได้ครับคุณจะเอา 30,000 คะแนนหรือคุณจะเอา 70,000 คุณก็จัดการไปทำไมคุณไม่กล้าผมเชื่อเลยว่าพวกคุณก็กลัวอะไรติดคุก มาหลายๆคนเป็นอดีตผู้ศึกษาหลายๆคนเป็นอดีตทูตเฮ้ยงานนี้ พวกเราจะมาติดคุกติดตารางกันเหมือนสมัย สามหนาห้าห่วงจำได้ไหม <laughs> สามหนาห้าห่วงเข้าไปอยู่ในคุก นะเป็นอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นอดีตข้าราชการใหญ่ๆกระทรวงมหาดไทยเป็นถึงตำรวจยศพลตำรวจโทสายฉายาสามหนาห้าห่วง ติดคุกติดตารางมาแล้วครับ นะครับติดคุกติดตารางมาแล้วเพราะนั้นกกต.ชุดนี้ก็ไม่อยากเข้าไปอยู่ในคุก เพราะว่ายุคนี้นะครับอากาศร้อนนะคนเมาแล้วขับก็เข้าอยู่ในคุกเยอะและส่วนใหญ่คนเข้าคุกมักจะตายในคุกหมด ก็มันก็เป็นเรื่องที่แปลกนะตายในคุกหมดเมาแล้วขับนะศาลจำคุกประมาณ2 เดือนเข้าไปอยู่ในคุกปรากฏ คุกอยู่ได้30แต่คนมาได้เป็นร้อยปรากฏไหมไปนอนอยู่ในส้วมตกลงมาจาก นะไอตัวห้องน้ำร่วงมาตายนะครับนะแต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าตกตายหรือว่าโดนกระทืบตายแต่ถ้าความเห็นผมส่วนตัวนะผมเคยไปเยี่ยมผู้ต้องขังบ่อยส่วนใหญ่ตกห้องน้ำ นะมักไม่ตายละตามสบายเลยนะเนี่ยทีมงานกำลังดิ้งอยู่เดี๋ยวผมจะไปร่วมแล้วเนี่ยเดี๋ยวรอสักพักนะ ก็คือตกมันไม่ตายแล้วน่าจะโดนกระทืบตาย นะเพราะนั้นกกต.แกก็เสียวนะฮะ นะครับเสียวมากนะครับตอนนี้ก็เห็นใจกกต.เพราะฉะนั้นเมื่อศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีมติแล้วนะ7-2เนี่ยไม่ยอมรับตีความไม่ช่วยเหลือกกต.กกต.ก็ต้องไปดำเนินการนะครับ วันสองวันเนี่ยนะครับต้องตัดสินเลยนะครับ ว่าคุณต้องประกาศแล้วปาร์ตี้ลิสต์กี่คนยังไงถ้าคุณไม่ประกาศเนี่ยผมว่านะพรรคต่างๆนี่ก็เตรียมฟ้องร้องกกต.แล้ว ผมว่านะกกต.ชุดนี้นะ มีคนจองกฐินเยอะ นะมีคนจองกฐินเยอะถ้าคุณเอา 70,000 เป็นตัวตั้ง พรรคใหญ่ๆก็ได้ประโยชน์เพื่อไทย เพื่อไทยคงไม่ได้ พรรคใหญ่ๆก็เช่นอะไรอนาคตใหม่ นะพลังประชารัฐอะไรพวกนี้อาจจะได้ประโยชน์พรรคใหญ่ๆภูมิใจไทยอาจจะได้ประโยชน์ประชาธิปัตย์อาจจะได้ประโยชน์แต่ถ้าเกิด 30,000 พวกพรรคเล็กๆครับ พรรคมาร์คพิทบูเงี้ย นะไทยศรีวิไลอะไรเงี้ยอาจจะได้ประโยชน์อาจจะได้สสสักหนึ่งคน นะหรือพรรคอาจารย์ไพบูลย์ อาจารย์ไพบูลย์ที่ว่าหาเสียงโดย ใช้พระพุทธเจ้าเป็นหลัก แกเป็นคนที่รักพระพุทธเจ้ามากนะครับนี่ก็ว่าไปนะครับเพราะนั้นเนี่ยไม่ว่ากกต.จะใช้สูตร 30,000 70,000 เนี่ย ความเสี่ยงในการที่จะถูกพรรคการเมืองผู้สมัครเหล่านี้ฟ้องร้องเป็นคดีอาญานะครับเยอะ นะโดนคดีอาญาศาลทุจริตงานนี้อ่วมนะแต่ว่าจะแพ้ชนะอะไรยังไงไม่รู้แต่ผมดูแล้วแนวโน้มมันน่าจะเป็นอย่างนั้น นะครับนะก็นะเหนื่อยแทนครับ นะถ้าเป็นผมเนี่ยผมลาออกดีกว่ากกต.นะครับไหนๆเราก็ มาเป็นข้าราชการท่านผู้ใหญ่นะอายุ60กว่าแล้วเลี้ยงหลานอยู่กับบ้านดีกว่า นะครับเสี่ยงมากนะครับอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับ อ่ะคราวนี้เรามาดูเรื่องปิยบุตรนะธนาธรเป็นไงฮะนะธนาธรนี่เสียวแทน นะครับโดนแจ้งข้อกล่าวหานะครับว่าขาดคุณสมบัติ การเป็นผู้สมัครสสก็หมายความว่าไงก็หมายความว่าขณะสมัครสสดันไป เป็นไงเป็นผู้ถือหุ้น บริษัทที่เป็นสื่อ นะครับและยังไม่โอนนะครับตามข้อกล่าวหาธนาธรก็ต่อสู้ว่าโอนแล้วนะครับคดีนี้นะครับ นะถ้าปรากฏว่าแก้ข้อกล่าวหาดีไม่ดีนะครับซวยครับ นะครับก็คงไม่ได้เป็นผู้สมัครอีกต่อไปแล้วก็ต้องติดคุก เพราะไปแจ้งความเท็จรู้อยู่แล้วตัวเอง ไม่มีคุณสมบัติที่สมัครสสเพราะถือหุ้นสื่อ ครอบงำสู่เพราะฉะนั้นพอไปแจ้งความเท็จต่อกกต.ก็ติดคุกอ่ะ นะพรรคก็ไม่มีหัวหน้าพรรคก็กลายเป็นพรรคอนาคตใหม่ กลายเป็นพรรคที่เขาเรียกผีหัวขาด อันนี้มองในแง่ร้ายแต่ถ้าเกิดผ่านด่านนี้ได้ก็จบ นะเพราะฉะนั้นนะครับช่วงนี้ก็ระทึก นะครับนะระทึกวันนี้นายศาสตราจารย์นายแพทย์ประเวศวสี ได้ออกมานะฮะแสดงความคิดเห็นทางโซเชียลบอกว่าพรรคอนาคตใหม่ธนาธรปิยบุตร นะอย่าไปเป็นศัตรูกับทหารเลยครับ อย่าไปเป็นศัตรูกับกองทัพ เรามาร่วมมือกันนะพรรคอนาคตใหม่และทุกคนในประเทศไทยนะครับร่วมมือกันเพื่อ นะ พัฒนาประเทศชาติองซานซูจียังต้องร่วมมือกับทหารเลยถ้าเขาไม่ร่วมมือกับทหารวันนี้เขาก็ไม่สามารถบริหารประเทศพม่าได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะก็อยากจะฝากทุกๆคนร่วมมือกับทหารร่วมมือกับกองทัพ นะร่วมมือกันในชาติเพื่อพัฒนาประเทศเรา นะครับอันนี้ก็เป็นความหวังดีนะครับจากราษฎรอาวุโส ท่านศาสตราจารย์นายแพทย์ประเวศวสีก็ฟังไว้นะครับ นะครับฟังไว้ที่สิ่งที่ท่าน แนะนำหรือให้ข้อคิด นะครับเรื่องต่อไปครับมีอะไรที่น่าสนใจครับวันนี้ก็มีอยู่หลายเรื่องนะ <coughs> นะครับครม.มีมติให้อัยการพกปืนได้ เนื่องจากเป็นอาชีพที่มีความเสี่ยงเพราะว่ามีการฟ้องร้องดำเนินคดีคนเยอะ เพราะฉะนั้นอาจจะโดนยิงกระบาลได้เพราะฉะนั้นไปไหนมาไหนให้พกปืนได้เพราะฉะนั้นเวลาขับรถมีใครปาดหน้าอัยการก็ชักปืนเลย นะคันหน้าตำรวจคันหลังอัยการก็เป็นไงสองศพครับศพแรกเป็นตำรวจศพที่สองก็อัยการเพราะฉะนั้น การมีอาวุธปืนเนี่ยมันก็ดาบสองคม นะถ้าเราไปไหนมาไหนเรามีปืนเรารู้สึกเป็นไง ถอยไปถอยไปเลื่อนรถหน่อยทำไมกูต้องเลื่อน นะกูมั่นใจเพราะกูมากับเพื่อน.38ขนาด9 357แหมเพื่อนกูมาด้วย กูต้องเลื่อนนะมึงต้องเลื่อน นะขับรถมาเจอรถย้อนสอนไอ้รถย้อนสอนบอกเฮ้ยมึงไม่รู้หรอแถวนี้เขาย้อนสอนน่ะ เห็นนะกลายเป็นว่าไอ้คนที่ทำผิดกฎหมายเนี่ยนะใหญ่กว่าคนทำถูกกฎหมาย นะครับอันนี้ก็คือนะเขาก็จะให้อัยการพกปืนได้สภาทนายก็เสนอนโยบายเนี่ยดร.ถวัลย์เนี่ยนายกคนปัจจุบันให้ทนายพกปืนได้ นะฮะไปไหนมาไหนก็พกปืนเลยนะครับนะฮะใส่ไว้ในรถเลยแต่ส่วนตัวผมนะผมไม่เห็นด้วยละครับเรื่องการพกปืนครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเหมือนอเมริกาเป็นประเทศที่ทุกบ้านมีปืนหมด สุดท้ายเป็นอะไรนะมันก็ตัดสินกันด้วยลูกปืน วันดีคืนดีมันก็มีไอ้พวกคนบ้าไอ้พวกคนโรคจิตเข้าไปถล่มในโบสถ์บ้างในโรงเรียนบ้างฆ่าคนตายเยอะแยะมากมายส่วนตัวผมไม่เห็นด้วย นะแต่ถ้าเกิดอัยการมีก็ทนายมีด้วยนะอย่างน้อยๆเวลาสู้คดีกันแพ้ก็ไปไงไปหน้าศาลเลยนัดดวลกันเลยนะครับ นะไม่มึงกับกูอะไรทำนองนี้นะตายกันไปข้างหนึ่ง นะครับเพราะว่าทุกวันนี้คนไทยใจร้อนอากาศร้อนร้อนเงิน ร้อนใจ นะเวลามีปัญหาทะเลาะกันเป็นหนี้ไม่ใช้พูดจากวนเท้าก็ยิงทิ้ง นะทะเลาะกับเมียง้อเมียเมียไม่กลับบ้านก็ยิงทิ้ง ผัวมีเมียน้อยก็ยิงทิ้งพูดจาไม่ดีก็ยิงทิ้งขับรถปาดหน้ายิงทิ้งคนไทยเนี่ยเป็นไงโหดที่เป้งเนี่ย ใครก็จะกล้ามาเที่ยวประเทศเรา นะครับอันนี้ก็อีกหนึ่งเรื่องนะฮะ เรื่องต่อไปครับพี่น้องวันนี้เวลาเราไม่เยอะคุยกันไม่นานเรื่องปปช.ออกกฎหมายครับ นะผู้ดำรงทางตำแหน่งทางการเมืองหรือข้าราชการที่ต้องแสดงบัญชีทรัพย์สิน ให้เปิดสาธารณะ30 วัน นะครับแล้วก็ไปขึ้นเว็บไซต์อีก180รวมแล้วก็ประมาณเท่าไหร่ นะครับก็30บวก180นะหลังจากนั้นก็เป็นไงเอาลง ผมไม่เข้าใจนะครับว่าปปช.เนี่ยทำไมคุณจะห่วงไอ้พวกข้าราชการชั้นผู้ใหญ่พวกนายกรัฐมนตรีไอ้พวกนี้จะไปห่วงอะไรพวกนี้ นะมันเป็นตำแหน่งสำคัญอย่างเช่นนายกเนี่ย รัฐมนตรีอธิบดีปลัดกระทรวงที่ต้องยื่นบัญชีแสดงทรัพย์สินเนี่ยไอ้คนพวกนี้เงินเดือนไม่กี่ตังค์หรอกแต่มีเงินเท่าไหร่เป็นหมื่นล้าน เป็นพันล้าน นะปปช.ครับผมอยากให้ไปดูงานที่ซูดานนะ คณะรัฐประหารเขายึดอำนาจเข้าไปบ้านประธานาธิบดีมีเงินสดอยู่ในบ้าน 4,000 ล้าน ผมฝากนะครับคราวหน้านะครับฝากลุงตู่นะถ้าใครปฏิวัตินะช่วยเข้าบ้านนายกนี่ดูมีถึงหมื่นล้าน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ก็อยากจะกราบเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบนะครับว่าผมไม่เห็นด้วยกับระเบียบ นะกฎของปปช.ที่บอกว่านะผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือข้าราชการเนี่ย นะเปิดบัญชีทรัพย์สินไว้แค่30วันเอาไปขึ้นเว็บไซต์แค่180หลังจากนั้นก็เอาเก็บเป็นเรียกเปิดสาธารณะแบบปิดจะปิดทำไมครับ คราวที่แล้วก็ดีนะพวกที่เป็นอธิการบดีคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยไม่ต้องแสดงทรัพย์สินคุณกลัวอะไรครับ และสุดท้ายก็เป็นไงแก้กฎหมายก็ไม่ต้องแสดงทรัพย์สินคุณเป็นครูบาอาจารย์เป็นศาสตราจารย์เป็นอธิการบดีแล้วคุณกลัวอะไร นะผมเห็นออกมาออกทีวี พูดทาง Facebook โอ้โหอบรมสั่งสอนชาวบ้านครับขอให้ทุกคนเป็นคนดีอย่าเป็นคนชั่วอย่า จงเป็นคนดีอบรมสั่งสอนชาวบ้านเขาแล้วคุณกลัวอะไรล่ะ บรรดาศาสตราจารย์ทั้งหลายบรรดาอธิการบดี สภามหาลัยกลัวอะไรครับ คุณกลัวว่าจะรู้ว่าคุณรวยแต่ไม่เคยเสียภาษี นะครับนี่มันจะกลายเป็นว่าอะไรก็แล้วแต่นายกรัฐมนตรีอธิบดีปลัดกระทรวงตำแหน่งใหญ่ๆพวกคณะกรรมการสภามหาลัยไม่ต้องแสดงบัญชีทรัพย์สินแล้วกลัวอะไรล่ะครับ ปากดีเหลือเกินออกทีวีสั่งสอนนะต้องมีจิตสำนึกต้องมีคุณธรรมโถ นะครับอยากจะพูดว่าอะไรหอกหักนะครับคุณนี่ไม่กล้า นะคุณอยากจะดูของประชาชนสรรพากรยังบอกเลยใครฝากบัญชีไว้ นะต้องลงชื่อให้ความยินยอมจะได้ตรวจสอบดูว่ามีเงินฝากเท่าไหร่ดอกเบี้ยเท่าไหร่จะได้ประเมินภาษีได้โอ้โหนะคุณอยากจะดูของประชาชนพอประชาชนจะไปขอดูของ อธิบดีกรมสรรพากรจะไปขอดูของปลัดกระทรวงของรัฐมนตรีเป็นไงโอ้อย่าดูเลย นะคนดีๆไม่กล้ามาเล่นการเมืองคนดีๆไม่กล้ามาเป็นกรรมการสภามหาลัยเพราะกลัวรู้ว่ารวยมาก นะเป็นอธิบดีเป็นศาสตราจารย์เงินเดือนอย่างมากก็สักแสนกว่าบาทแต่มีเงินเท่าไหร่เนี่ยหมื่นล้าน 5,000 ล้าน รับราชการเงินเดือนแสนกว่ามีเงิน 4,000 ล้าน นะเห็นนะเนี่ยกลัวเนี่ยนะแต่คุณไปอยากจะเข้าไปดูของประชาชนกฎหมายข่าวกรองออกมาไปไง หน่วยความมั่นคงข่าวกรองส่องเข้าไปข้อมูลของเอกชนได้เพื่อประโยชน์ของความมั่นคงเพื่อประโยชน์ในการข่าวกรองคุณอยากจะรู้อะไรของประชาชนแต่พอประชาชนอยากจะรู้คุณว่า คุณเป็นผู้บัญชาการเหล่าทัพคุณเป็นผู้บัญชาการตำรวจคุณเป็นอธิบดีคุณเป็นรัฐมนตรีคุณเป็นอะไรคุณมีทรัพย์สินเท่าไหร่ไม่อยากให้คนอื่นรู้ อะไรยังไงเนี่ยดูมันไม่เป็นธรรมเลยกฎหมายบังคับไม่เท่าเทียมกัน นะครับ เรื่องต่อไปนะครับก็มีมหาวิทยาลัยโลกมหาวิทยาลัยลวงโลกจำได้ไหมแจกปริญญาโทปริญญาเอกอะไรต่างๆอ่ะติดคุกกันระนาวเลย นะวันนี้ผมดีใจนะศาลตัดสินจำคุกไอ้พวกนี้หลอกลวง นะมีการซื้อขายปริญญากันสมน้ำหน้าเพื่อนผมคนจบปริญญาเอกนะจบใหม่ๆปุ๊บบินไปจะไปรับศาสตราจารย์ปลอมเนี่ยเพื่อนผมเนี่ยผมยังถามว่าเนี่ยตกลงเนี่ยมึงเรียนปริญญาเอกมาเขาไม่ได้สอนเรื่องคุณธรรมเลย จบปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องเป็นอาจารย์ธรรมดาเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์เป็นรองศาสตราจารย์แล้วก็เป็นศาสตราจารย์ไอ้นี่จบมาไปไอ้มหาวิทยาลัยลวงโลกอะไรที่ว่าเนี่ยที่เป็นข่าวเนี่ย ไปถึงจะไปซื้อศาสตราจารย์แล้วเอามาใช้นะเพื่อนผมเนี่ย เรียนหนังสือรุ่นเดียวกันเนี่ย ผมยังไม่คิดเลยว่าโอ้โหคนเราเนี่ยมันช่างจะหลอกตัวเองหลอกประชาชนไปซื้อศาสตราจารย์ปลอม นะครับเนี่ยนะครับเนี่ยไอ้มหาลัยบ้าเนี่ยอู้ดีนะศาลจำคุกกันคนเราต้องไม่รู้กี่ปี นะเข้าไปอยู่ในคุกนะฮะ พวกศาสตราจารย์ปลอมทั้งหลายนะ โดนกันเป็นคนละหลายสิบปี นะปัจจุบันนี้มีพวกมหาวิทยาลัยลวงโลกครับมีหลายคนจบด็อกเตอร์ นะด็อกเตอร์ความงามด็อกเตอร์สายกอล์ฟอะไรเงี้ยมี นะเสียคนละ 60,000 50,000 นะบินไป ดิสนีย์แลนด์ถ่ายรูปพระราชอะไรอะไรกันนู่นเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ย บางคนก็ไป มอบปริญญาบัตรกันที่เซ็นทรัลนะจบปริญญาเอก นะครับเยอะแยะนะครับเพราะนั้นไอ้พวกลวงโลกในสังคมไทยเนี่ยมันเยอะ นะอีกเรื่องครับ วันนี้มีข่าวนะฮะที่น่าสนใจดราม่าเขาบอกว่าแถว World Trade Center มีชายคนหนึ่ง ท่าทางมันคงจะบ้าหรือไงหรือจิตไม่ดีหรือไม่ก็อากาศร้อนหรือไม่ก็ทะเลาะกับเมีย เดี๋ยวนี้สมัยนี้ทะเลาะกับเมียหรือทำอะไรก็ไม่รู้ ต้องทำให้คนอื่นเขาให้โลกรู้นะทำอะไรปกติไม่ได้ต้องทำอะไรแผลงๆโลกจะได้จำ นะก็ปรากฏขับรถไปรถป้ายแดงจอดมานู่นหน้า World Trade นะ ลงมาก็ปล่อยงูกลางถนนทำร้ายตัวเองโอ้โหตอนนี้ดังสมอยากแล้วครับคุณพ่อครับตอนนี้เขารู้กันทั้งโลกแล้วครับว่าคุณบ้า เนี่ยสังคมไทยมีอย่างเงี้ย นะเกิดความเครียดเกิดอะไรต่างๆมันก็ต้องทำอะไรให้มันเดือดร้อนบางคนก็ฆ่าตัวตายบนสะพานลอย นะกระโดดตึก นะทำอะไรที่แผลงๆนะพาลูกข้ามถนนให้รถชนตายวันก่อน แสดงให้เห็นว่าคนเราสมัยนี้เป็นไงอากาศร้อน นะอากาศร้อนมากนะแล้วเกิดความเครียดนะครับนะวันนี้ก็ หลายๆเรื่องหลายๆราวนะฮะ ก็สรุปกันอีกที นะครับตอนนี้ YouTube เท่าไหร่ครับ332 Facebook 585นะรวมๆกันบวกกันเท่าไหร่600บวก300ก็ประมาณสัก800คนก็ถือว่าคนมาฟังกันพอสมควรแล้ว นะถ้ารักอาจารย์จริงก็ต้องมาฟังกันบ่อยๆ นะเข้ามาดูแล้วก็มาเชียร์แล้วก็มาแชร์แต่จะเข้ามาด่าไม่ต้องเข้ามานะ ผมเป็นคนตกใจง่ายนะอย่าด่าแรงด่าพอสมควรได้นะครับก็เข้ามาเห็นว่ารายการดีก็แชร์กันไป นะครับวันนี้ก็จะคุยกันไม่เยอะ นะครับแล้วก็เดี๋ยววันหลังก็จะคุยกันใหม่เพราะว่าอีก2วันพรุ่งนี้ปรืนนี้ผมก็มีคดีความติดกัน2วันเลย นะครับก็อยากจะให้ทุกคนมีความสุขความเจริญติดตามข่าวสารก็อย่าเครียด นะคดีการเมืองก็อย่าเครียด นะใครไม่เห็นด้วยกับเราไม่ต้องด่าเขา นะผมเนี่ยพูดจาแล้วไม่ถูกคออะไรก็ยกมือไหว้ขอโทษ คือคนเราคิดไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน ไม่ว่าเรื่องอะไรทั้งนั้นนะไม่ว่าเรื่องการเมืองเรื่องธนาธรเรื่องอนาคตใหม่พลังประชารัฐ นะก็อยากให้ทุกคนแบบสบายๆใจเย็นๆวันนี้อาจารย์เดชาก็คุยไม่เยอะ นะมีพรรคพวกมานั่งรอก่อนนะฮะก็เอาวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับขออนุญาตสวัสดีสวัสดีครับ